ท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อาจารย์เชื่อว่าคุณมีบางอย่างที่ทำให้โดนใจมาเจอ ช่วงนี้ค่ะไพ่ไปขึ้นในเรื่องของพระเทวฤาษี พระเทวฤาษีที่อาจารย์สัมผัสได้ตอนที่อาจารย์ดึง3ใบนี้นะคะ การปฏิบัติ บางคนกำลังพยายามสวดมนต์ บางคนกำลังพยายามนั่งสมาธิ เนี่ยค่ะ มากขึ้นแล้วกัน ใครที่ทำอยู่แล้วเหมือนทำมากขึ้น ทำเพิ่มขึ้น ใครที่ไม่เคยทำเหมือนกำลังเข้าหา กำลังพยายามจูนพลังงาน แน่นอนค่ะ อาจารย์เชื่อว่าคุณไม่มีอะไรที่ บังเอิญแล้วกัน ตัวคุณเองอะค่ะ มีครูบาอาจารย์บางพระองค์กำลังดึงคุณเข้ามาในสายปฏิบัติอยู่ แต่คุณเห็นไพ่หรือเปล่าคะ นะคะไพ่ที่อยู่ด้านข้างเนี่ยเป็นในเรื่องของไพ่คู่แท้ ตอนที่อาจารย์ดึงเนี่ยนะคะอาจารย์ดึงไพ่พระรามกับนางสีดาเข้ามาก่อน ไพ่คู่แท้นะคะ ก็นั่นหมายความว่าเคยปฏิบัติ เคยมีมาในอดีตชาติ นะคะ นะใบที่2เป็นไพ่เทวฤาษีค่ะ แล้วพออาจารย์ดึงไพ่ใบที่3อะค่ะ เป็นไพ่พระพิฆเนศราชาโชค นั่นหมายความว่าท่านมาสื่อและมาบอกผ่านอาจารย์นะคะว่า <coughs> คนมีบุญเก่าจะเห็นคลิปนี้ คนที่ยังไม่ทำ อาจจะต้องทำนะลูก เพราะอะไร ถ้าคุณอยากร่ำรวย ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ ถ้าคุณอยากมีความรักดีๆ คำว่าความรักดีๆของอาจารย์คือ ไม่ว่าจะสถานะไหน เพื่อน แฟน คู่ครอง กัลยาณมิตร ลูกน้อง partner หรือบริวารอื่นๆ คุณจะต้องทำนะคะ นั่งทุกวัน ใครที่นั่งได้ไม่นานพยายามนั่งสักเริ่มต้นที่5นาทีต่อวัน ถ้าทำได้สักเดือนหนึ่งติดต่อกันทุกวันแล้ว เดือนต่อไปให้คุณเพิ่มเป็น 10 นาทีต่อวัน ทำได้แล้วจิตนิ่งแล้วเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆค่ะลูก 20 นาที 30 นาทีต่อวัน ใครทำได้มากกว่านั้นก็ดีมากๆจริงๆ วันนี้ที่คุณมาเจอคลิปอาจารย์เชื่อว่าคุณอาจจะได้รับโชคลาภจากบางอย่าง จากบางทาง จากบางสิ่ง อาจารย์ให้คุณมีโชคมีลาภเนาะ หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน เข้ามา ในช่วงตำแหน่งวันนั้นๆ ที่คุณเจอคลิปนี้ของอาจารย์ อาจารย์ฝากคนที่จะรับพลังงานนี้กดติดตามเพื่อตอบแทนค่าผ่านครู ท่านไหนติดตามอยู่แล้วอาจารย์ขอบคุณมากเลยนะคะ ฝากกดแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักเพื่อดึงดูดเขาขึ้นมาในทางที่ดีๆนะคะ กดเซฟคลิปนี้ไว้เพื่อรับพลังงานตลอดไปนะคะ จงดึงดูดพลังงานที่ดีทั้งหมดนี้เข้าไปหาดวงตัวเองซะ สวัสดีค่ะ